สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ได้รับมาเป็นเรื่องเล่าที่ชื่อเสียงกระซิบจากป่า แบล็คริดจ์ ค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องของเพื่อนกลุ่มหนึ่งมี ห้า คน ทอม แมตต์ ลูซี่ เจเรมี่ แล้วก็ซาร่า พวกเขาไปตั้งแคมป์กันในป่า แบล็คริดจ์ ที่เวอร์มอนต์
อ่า ใช่ครับ ซึ่งป่านี้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามีตำนานน่ากลัวๆนะครับ เรื่องคนหายอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องวิญญาณผู้หญิงด้วย วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กัน ว่ามันมีอะไรน่าสนใจ มีจุดไหนที่แบบเอ่อชวนขนลุกบ้าง
ครับ เริ่มจากบรรยากาศของป่าก่อนเลย คือเรื่องเล่าว่าพอไปถึงเนี่ย ป่ามันเงียบผิดปกติเลยนะครับ แบบไม่มีเสียงสัตว์เลยสักนิด
อืม แค่ฟังก็น่าอึดอัดแล้วนะคะ แล้วตัวละครซาร่าเหมือนเธอจะสนใจเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ก็เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องตำนานท้องถิ่นขึ้นมาก่อนเลย
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นการปูเรื่องที่ดีมาก คือซาร่าเล่าถึงตำนานเอ่อหญิงในชุดขาวที่มักจะเจอในคืนเดือนมืด
ค่ะ
แล้วก็เจาะจงไปที่เรื่องของเอลิซาเบธมอร์แลนด์ผู้หญิงที่เอ่อถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดนะครับ แล้วก็ถูกฝังทั้งเป็นใต้ต้นโอ๊กใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นู่นเลย
โห ฟังดูมีประวัติศาสตร์ดำมืดจริง ๆ นะคะ
ครับ มันเหมือนการบอกใบ้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันอาจจะยังไม่จบ
แล้วเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นจริง ๆ ตั้งแต่คืนแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืนแรกนี่ทอมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินวนรอบๆเต็นท์แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆที่ฟังไม่รู้เรื่อง
แค่เสียงคนเดินก็น่ากลัวแล้วนะคะนั่น
ครับผม แล้วพอเช้ามาเจเรมี่ที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยเขาก็มาดูรูปที่ถ่ายไว้เมื่อวาน ปรากฏว่าดันเจอเอ่อเงาเหมือนคนยืนอยู่ไกลๆในรูป
เอ้า เหมือนมีคนแอบมองอยู่ตลอดเวลาเลยสิคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่น่ากลัวขึ้นไปอีกคือเรื่องของแมทเขาฝันร้าย
ฝันว่าอะไรล่ะคะ
ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวเปียกๆ ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ มีหมอกลงจัดๆเลยครับ
อืม
แต่ที่พีคคือ พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย กลับพบว่าเท้าตัวเองเปื้อนโคลน ทั้งๆที่เออเขามั่นใจมากว่าเมื่อคืนไม่ได้ออกจากเต็นท์เลยนะ
โห อันนี้เริ่มไม่ธรรมดาแล้วนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องในหัวแล้ว มีหลักฐานทางกายภาพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ มันเบลอเส้นแบ่งระหว่างความฝันกับความจริงเลยทีเดียว หลังจากนั้นแมทก็เริ่มแปลกๆไปครับ
แปลกยังไงคะ
ก็จะแบบนั่งเหม่อๆมองเข้าไปในป่าลึก ไม่ค่อยพูดค่อยจา แล้วอยู่ๆก็หายตัวไปเลย
หายไปเฉยๆเลยเหรอคะ
ครับ ผู้เพื่อนๆก็ตกใจออกตามหากันใหญ่เลย แต่หากันยังไงก็ไม่เจอ กลับไปเจอแค่รอยเท้าของแมทที่เดินไป แล้วก็เอ่อหายไปเรื่อยๆตรงริมลำธาร
เหมือนหายตัวไปต่อหน้าต่อตาเลย
ประมาณนั้นเลยครับ การหายตัวไปของแมทนี่แหละ ที่ทำให้ทุกคนเริ่มกลัวจริง ๆ จังๆละ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ความกลัวมันคงเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ แล้วซาร่าก็พูดขึ้นมาแบบว่า หรือว่าพวกเรากำลังถูกล่อเข้าไปในกับดัก มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าชะตากรรมของพวกเขาอาจจะเชื่อมโยงกับตำนานของเอลิซาเบธ
แล้วคืนที่สามก็มีเรื่องอีกใช่ไหมคะ
อ่า
ได้ยินเสียงเหมือนแมทเรียก
ใช่ครับ ได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อออกมาจากในป่ามืดๆเลย คือลึกๆทุกคนก็รู้แหละว่ามันอาจจะเป็นกับดัก
แต่ก็อดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้
ใช่ครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นเข้าไป จนไปเจอกับเอ่อต้นโอ๊กใหญ่มากๆต้นหนึ่ง ใหญ่แบบผิดปกติเลย
แล้วเจออะไรที่นั่นคะ
ใต้ต้นโอ๊กนั่นแหละครับ ที่เจอของจริงเลยคือ เป็นหลุมศพตื้นๆ เหมือนเพิ่งขุดใหม่ๆ
หลุมศพ
ครับ แล้วในหลุมก็มีโครงกระดูกมนุษย์ เป็นผู้หญิงในชุดเก่าๆขาดๆซึ่งก็น่าจะเป็นเอลิซาเบธมอร์แลนด์นั่นแหละครับ
โห ขนลุกเลยค่ะ นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยสินะคะ
ใช่ครับ พอเข้าใกล้หลุมเท่านั้นแหละ อยู่ๆหมอกก็ลงจัดหนาทึบไปหมดเลย
อือหือ
แล้วก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นมารอบตัวเลยครับ เป็นสิบสิบเสียงเลย แต่ที่ร้ายกว่านั้นคือ
คืออะไรคะ
คือการโจมตีทางจิตใจครับ แต่ละคนเริ่มได้ยินเสียงคนรักที่เสียไปแล้วเรียกชื่อตัวเอง
โห อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
ครับ อย่างทอมเนี่ย เขาได้ยินเสียงแม่ของเขาที่เสียไปแล้ว เรียกชื่อเขา
โห เล่นกับความรู้สึกผูกพัน ความสูญเสียเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันร้ายกาจมาก คือไม่ได้แค่จะทำให้กลัว แต่จะทำลายจิตใจเลย ตอนนั้นทอมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า วิญญาณนี้หรือพลังงานนี้เนี่ย มันไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ
แต่ต้องการอะไรคะ
ต้องการตัวแทนครับ ต้องการใครสักคนมารับช่วงต่อคำสาปนี้แทน
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ ทอมพยายามเตือนเพื่อนๆไหม
พยายามครับ เขาตะโกนบอกเพื่อน แต่ตอนนั้นลูซี่เหมือนโดนสะกดไปแล้วกำลังเดินช้าๆ เข้าไปหาต้นโอ๊ก
อ้าว แย่แล้ว
เจเรมีก็พยายามดึงลูซี่ไว้ ซาร่าก็โดนอะไรบางอย่างผลักกระเด็นไป ทอมก็รีบเข้าไปคว้าตัวลูซี่ไว้ได้ทันพอดี
รอดไปนะคะ
แต่พอทอมหันกลับไปเท่านั้นแหละครับ เขาก็เห็นภาพหลอน เป็นแม่ของเขายืนยิ้มรออยู่ข้างต้นโอ๊ก
โห เป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะคะตอนนั้น
ที่สุดเลยครับ คือมันเป็นเสี้ยววินาทีที่ต้องเลือกระหว่างสัญชาตญาณเอาตัวรอด กับภาพของคนที่รักมากๆ สุดท้าย ทอมก็ลังเลแป๊บหนึ่งแล้วก็ก้าวเข้าไปหาภาพแม่ของเขา
แล้วก็
แล้วทุกอย่างก็เงียบกริบเลยครับ หมอกหายไปเสียงกระซิบก็เงียบทุกอย่างกลับสู่ปกติทันที
เหมือนกับว่าเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้ว
ครับผม บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือเออเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพบลูซี่ เจเรมี แล้วก็ซาร่า ที่รอดออกมาได้ แต่สภาพก็คืออิดโรย แล้วก็ยังหวาดกลัวมาก
แล้วทอมกับแมทล่ะคะ
ๆ สองคนนั้นก็หายสาบสูญไปในป่า Black Ridge ครับ ไม่มีใครพบอีกเลย
โห จบแบบทิ้งปมไว้น่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเด่นเรื่องการสร้างบรรยากาศจริง ๆ คือค่อยๆ น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผสมเรื่องตำนานท้องถิ่นกับเรื่องเหนือธรรมชาติได้ดีมาก
แล้วก็เล่นกับจิตใจ ความกลัว ความผูกพันของคนเราด้วยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ตรงนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ เลย
แล้วเรื่องก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า เสียงกระซิบจากป่า Black Ridge ก็ยังคงอยู่ตราบจนทุกวันนี้ เหมือนจะบอกว่าความน่ากลัวมันยังไม่จบ
จริง ๆ แล้วอะไรที่น่ากลัวกว่ากัน ระหว่างพลังลึกลับในป่า หรือว่าความอ่อนแอความกลัวในใจของเราเอง ที่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายตัวเราได้เหมือนกัน
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ